แล้วครับโดนแล้วครับโอ้ยโดนแล้วครับโอ้ย โดนแล้วครับโอ้ย โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว ตัวเดิมนะครับเหยื่อตัวเดิม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมจ่าเล็ก MF นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำและก็ถ่ายทอด เทคนิคต่างๆนะครับ ในการใช้เหยื่อ micro jig เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้ท่านผู้ชมและก็มือใหม่ทุกท่านนะครับ ที่สนใจการตกปลาทะเลด้วยเหยื่อ micro jig นะครับ ตั้งแต่การเลือกใช้อุปกรณ์ การ เซตอุปกรณ์ การเลือกใช้เหยื่อ และที่สำคัญนะครับ เทคนิคการสร้าง action นะครับ ตามสภาพน้ำแล้วก็สภาพหมายต่างๆนะครับ ในแบบฉบับของจ่าเล็ก MF นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถพลิกแพลงแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้ตามสถานที่ตามสภาพแวดล้อมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ประสบการณ์นะครับ ที่ผม นำมาถ่ายทอดให้ ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆได้รับชมกันแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ เรามาพูดกันถึงเรื่อง ตัวคันนะครับ ที่จะเล่นงาน micro jig นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้คันอยู่ที่ประมาณ ความยาว หก ฟุตถึง หกจุดหก ฟุตนะครับ weight เหยื่อก็ สำหรับคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณอยู่ที่ สองจุดแปด ปอนด์นะครับ หรือว่า weight เหยื่อ สี่ถึงสิบสี่ กรัมนะครับสเปคคันที่จะแนะนำนะครับ ก็ จะอยู่ที่ประมาณ ความยาวนะครับ เอาที่ความยาวก่อนนะครับ ความยาวอยู่ประมาณ หก ฟุต ถึง หกจุดหก นะ เพราะว่ากำลังดีนะครับ แล้วก็จะเป็น power lift ที่ อ่อนนิดนึงนะครับ อ่า จะเป็น M เอ็ม แอล หรือว่าเป็น ยู แอล ก็ได้นะครับ แต่ว่า อ่า ตัว ยู แอล นะครับ มันจะอ่อนนะ แต่ผมที่ผมผมชอบไอ คัน ยู แอล นะครับ เนื่องด้วยว่ามัน มันนิ่มนะครับ มันอ่อน แล้วก็สร้าง action สำหรับตัวผม ผมชอบในการสร้าง action ที่พลิ้วๆนะครับ ซึ่งคันที่อ่อนๆ มันตอบตอบโจทย์ได้ดีนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียเรื่อง power lift นะครับ เพราะว่าเหมือนกับติดติดปลาตัวใหญ่นะครับ มันก็จะไม่มีแรงงัดนะครับ power lift คือแรงที่เรางัดปลาขึ้นมานะครับ ที่คันมันช่วยงัดปลาขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องการทำความสะอาดนะครับ ก็ขึ้นจากทะเลมาก็ล้างน้ำนะครับ พยายามถูบริเวณตัวไกด์นะครับ ตัวไกด์นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฟูจิหรือว่าไกด์ธรรมดานะครับ ก็มีโอกาสขึ้นสนิมนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลไม่ได้ล้างนะครับ หลังจากลงทะเลไปนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็มาพูดกันถึงเรื่องรอกนะครับ โดยปกติรอกนะครับ จะมีด้วยกันอยู่สองแบบนะครับ ก็คือรอก spin spin นะครับ กับรอก bait หรือว่ารอกหยดน้ำนะครับ แต่สำหรับมาพูดกันถึงเรื่องงาน micro jig นะครับสำหรับผมแล้วที่เหมาะกับการเล่น micro jig นะครับ ผมแนะนำให้เป็นรอก spin นะครับ spin ก็จะเป็นแขนคู่ หรือว่าแขนเดี่ยว อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับสำหรับรอก spin ที่ส่วนตัวที่ผมชอบนะครับ ก็คืออ่ามันสร้าง action ได้ดีนะครับ ในการเคาะ micro jig นะครับ แล้วก็ความคล่องตัวนะครับ มันจะดีกว่ารอกหยดน้ำนะครับสำหรับเบอร์ที่จะใช้ในงาน micro jig นะครับ ที่จะแนะนำก็มีก็เริ่มตั้งแต่เบอร์ แปดร้อย นะครับ ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนตัวที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือตัวนี้นะครับรอกลิโตเซอร์ติสนะครับ อันนี้ตัวเบอร์พันนะครับ เล่นได้ทุกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้ คือเล่นได้ทุกหน้าน้ำนะครับตัวนี้ครับ ใช้ใช้ดีนะครับประมาณนี้ ส่วนบางคนถามว่าอ่าอ่ารอกหยดน้ำกับรอกเบสนะครับ สามารถเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะครับ มันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แต่สำหรับผม ผมว่ามันเล่นยากนิดนึงนะครับ เรื่องการเคาะให้มันพลิ้ว มันเทียบกับพวกสปินไม่ได้นะครับ สปินคือเราจับถนัดมือนะครับ แล้วก็เราเคาะมือเดียว ส่วนใหญ่คือระดับน้ำที่ผมเล่นก็ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็คือจะเคาะมือเดียวนะครับ พูดถึงชายฝั่งนะครับ ก็สปินเป็นหลักนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวเดียวเป็นหลักเลยนะครับ มันก็ส่วนสำคัญสุดเลยนะครับ คือการเซตเบรกนะครับ ก็คือมันจะ มันต้องไม่ไม่แน่นมากนะครับ นี่นะครับ ก็คือให้ พอปลา ตอนปลาดึงออกนะครับ ก็สามารถดึงออกได้ แต่ก็ไม่ได้ว่า อ่อนยวบไปเหมือนกับการตกหมึกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน สำหรับเพื่อนๆนะครับ เรื่องขนาดรอกนะครับ แล้วก็การเซตอุปกรณ์นะครับ ปัจจัยหลักๆสำคัญนะครับคือเราต้อง รู้ก่อนว่าเราจะใช้เหยื่อขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดเหยื่อ มันจะไปสัมพันธ์กับคันแล้วก็ตัวรอกนะครับ ทั้งสามตัวนี้ครับอ๋อแล้วก็สายด้วยครับ ทั้งหมดสี่ตัวนี้นะครับ ต้องแมทในชุดเดียวกันนะครับ คือไม่ใช่ว่าอยู่ที่ สี่สิบสี่อย่างนี้ครับ แต่เราไปใช้เหยื่อยี่สิบอย่างเนี้ยก็คือมัน โอเวอร์ไปนะมันมันมันแบกน้ำหนักเยอะเกินไปนะครับ มันจะเสี่ยงในการคันหัก แล้วก็การสร้าง action อาจจะไม่ ไม่สมบูรณ์แบบ เท่าที่ควรนะครับ ไม่เหมือนกับ การจัดเซตที่ว่า ลงตัวทุกอย่างนะครับ มันจะดีกว่านะครับ อันดับต่อมาก็ เรื่องสายนะครับ สายที่เหมาะ ในการเล่น micro jig นะครับแนะนำให้ใช้ก็ ตั้งแต่ ศูนย์จุดหก นะครับ ถึง หนึ่งจุดห้า หรือว่า สอง นะครับ แต่ของผมก็ใช้เป็น พี หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมใช้ของอาราชิอยู่นะครับ ต้นน้ำ พี หนึ่ง อ๋อ ก็ใส่รอกตัวนี้นะครับ ได้ หนึ่งร้อย เมตรพอดีนะครับ เหลือๆนะครับ สายมันก็เหนียวนุ่มดีนะครับ อ่า หน้าตัดก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งแปด มิลนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สายอาราชิต้นน้ำนะครับ พี หนึ่ง วันนี้ก็ของอาราชิก็มีทุกขนาดนะครับ ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ ต่อไปก็ช็อค สำหรับผมเรื่องอ่าสายช็อคนะครับ ก็จะใช้อยู่สองเบอร์นะครับ ก็คือ ยี่สิบ ปอนด์กับ สามสิบ ปอนด์นะครับ ความแตกต่างของการใช้นะครับ ก็คืออยู่ที่ สภาพหมายนะครับ แล้วก็ การใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่สภาพหมายไหน ที่ เสี่ยงต่อการขาดนะครับ มีเพรียงเยอะ ก็จะอัพไปเป็น สามสิบ นะครับ ส่วนหมายไหนที่โล่งๆ อาจจะเป็นแนวปะการัง ไม่ไม่เสี่ยงต่อการขาด จะเป็น ยี่สิบ ปอนด์นะครับ แต่ จากประสบการณ์ที่ใช้นะครับ สาย ช็อคยิ่ง ยิ่งเล็กนะครับ action เหยื่อก็จะ ยิ่งพลิ้วขึ้นนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวของเหยื่อนะครับ จะเหมือน ปลาเหยื่อตามธรรมชาตินะครับ มันจะ เร้าให้ปลาเข้ามากัดดีกว่านะครับ แต่ว่ามันจะเสี่ยงกับว่าถ้าโดน เพรียงหรือว่าหอยบาดมันก็จะขาดง่ายขึ้นนะครับ แต่ ขนาดของช็อคก็ มันจะขึ้นอยู่กับขนาดเหยื่อด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราใส่ช็อคใหญ่เกินไปใส่เหยื่อเล็ก ความพลิ้วของเหยื่อก็จะแทบจะไม่มีนะครับ ปลาก็แทบจะไม่กัดนะครับ สำหรับเหยื่อที่จะไม่นำวันนี้นะครับสำหรับห่าน microjig นะครับ ก็จะมีเหยื่อตั้งแต่ เจ็ดกรัมนะครับสิบกรัมสิบห้ากรัม ยี่สิบ ยี่สิบแปด สามสิบ สี่สิบนะครับอัตตันสุดประมาณสี่สิบนะครับโดยโดยโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ การเลือกใช้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ระดับน้ำสีของน้ำและก็สภาพหมายนะครับ ความ ส่วนตัวผมเลยนะครับผมจะชอบใช้เหยื่อ เอาตามสภาพน้ำก่อนนะครับสภาพน้ำก็ถ้าสมมติว่า หมายไหนเป็นพื้นที่ที่ว่าวันนั้นน้ำใส ผมจะชอบใช้เหยื่อที่มี สีค่อนข้างเข้มนะครับ หากน้ำใสนะครับชอบใช้สีค่อนข้างเข้ม ที่ปลาสามารถมองเห็นได้ชัดนะครับ ส่วน น้ำหนักก็ ขึ้นอยู่กับระดับน้ำ ของหมายนั้นๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าหากน้ำนิ่งก็จะใช้ อยู่ประมาณเจ็ดกรัมกับสิบกรัมนะครับก็สิบห้ากรัมประมาณนั้นนะครับ หากน้ำ ไหลแรงขึ้นมาก็อัพขนาดขึ้นมานะครับ บางทีก็ใช้ยี่สิบแปดถึงสี่สิบนะครับ ต่อไปก็ถ้าหากเป็นพื้นที่ สภาพหมายเป็นน้ำขุ่นนะครับ ก็จะเน้นเป็นเหยื่อ เรืองแสงนะครับ พวกเหยื่อเรืองแสงพวกเหยื่อสะท้อนแสงนะครับพวกนี้ครับ มันก็จะช่วยให้ปลามองเห็นได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เรามี มีโอกาสที่จะได้ปลามากขึ้นนะครับ ส่วน ยี่ห้อของเหยื่อนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับที่จะเลือกใช้ได้ตามความคล่องตัวของเพื่อนๆนะครับ ปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นะครับก็ได้รับการสนับสนุนมาจาก บริษัทต้นน้ำฟิชชิ่งแท็คเคิลนะครับ ก็มีอยู่ สี่รุ่นนะครับที่ผมใช้อยู่ก็มี สละนะครับ สละ ตัวสละนะครับ ทาปอน นี่นะครับทาปอน ทาปอนนะครับแล้วก็ สโลแฮกนะครับสโลแฮก แล้วก็เพิ่งมาล่าสุดนะก็จะเป็น ซาดีนนะส่วนใหญ่หลักๆผมจะใช้อยู่ เหยื่อประมาณเจ็ดกรัมถึงยี่สิบแปดกรัมนะเพราะว่าระดับน้ำที่ผมเล่นอยู่ บริเวณชายฝั่งก็ไม่เกินยี่สิบเมตรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ไปชมการ สาธิตการสร้าง action ตามสภาพ หมายแล้วก็ แต่ละพื้นที่ต่างๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมการสร้าง action กันเลยครับ โอเคครับ คราวนี้ก็มาว่ากันด้วยเรื่องการ เทคนิคการ jig นะครับตัวนี้เป็น ข้อสำคัญเลยนะครับในการเล่น micro jig นะครับ การ jig ก็แบ่งออกเป็น สองแบบนะครับที่ผมเล่นประจำนะครับก็มี cast casting jig กับว่า jig ปกตินะครับ แล้วก็มันจะแบ่งตามหมายเช่นหมายกองปะการัง หมายตอม่อสะพาน หรือว่า หมายลูกปลากลางน้ำนะครับ การ jig แต่ละแต่ละหมายนะครับมันจะแตกต่างกันไป แล้วแต่สภาพหมายนะครับ โอเคครับเราอย่าเสียเวลานะครับ เริ่มแรกตอนนี้ สมมุติว่าเป็น ตอนนี้อยู่กลางทะเลนะครับ เอาเป็นว่าหมายเริ่มด้วยหมายกองปะการังนะครับ เราก็ อ๋อ การต่อนะครับการผูก อุปกรณ์ของมันก็คือ จะมีสาย พี อี นะครับ ต่อด้วย shock lead shock lead นี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ผมว่าสำหรับผมก็ประมาณยี่สิบปอนด์ครับตอนนี้ แล้วก็มาผูกกับ ตัว grip นะครับแล้วก็เกี่ยวเบ็ดแล้วก็เกี่ยวเหยื่อนะครับเทคนิคการ jig ตามกองปะการังก็คือ เราต้องไปอยู่ เหนือกองนะครับสมมุติไม่ว่าน้ำขึ้นหรือน้ำลงนะครับสมมติกองอยู่อยู่ประมาณประมาณตัวรอกนะครับ เรือเราต้องอยู่ประมาณหัวกองประมาณประมาณนี้นะครับ เรือเราต้องอยู่ประมาณนี้อันนี้กองนะครับ ตัวนี้คือกอง ตัวรอกนะครับก็คือเราต้องอยู่เหนือกองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยตกไปเลยครับ ปล่อยตกให้ถึงหน้าดินเลยนะครับ ขนาดเหยื่อแล้วก็สีของเหยื่อนะครับผมส่วนตัวผมเองนะครับ ถ้าหากว่า วันไหน แดดแสงแดดดีๆแบบนี้นะครับ ก็จะใช้สี เข้มๆนะครับ แต่หากวันไหน ฟ้ามืดน้ำมืดๆนะครับหรือว่าน้ำลึกก็จะเป็นเหยื่อเรืองแสงนะครับ ปล่อยเหยื่อให้ถึงดินเสร็จแล้วก็เคาะมาเลยครับ ประมาณกลางน้ำนะครับแล้วก็ทิ้งตก อ่ามันก็จะสามารถเล่นได้ทั้ง speed ทั้ง slow นะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมนะครับผมว่า speed เนี่ยเป็นตัวเร้าให้ปลากินดีกว่านะครับ เป็นการหักข้อมือนะครับ ประมาณกลางน้ำแล้วก็ทิ้งตกนะครับ การ jig สำหรับผมนะครับก็คือการสะบัดข้อมือนะครับ พร้อมกับหมุนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้น้ำประมาณสิบสามเมตรนะครับ การจิกก็คือเนี่ยครับสะบัดข้อมือนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นปลายคันนะครับ เห็นไหมครับเหยื่อมันจะพลิ้ว นี่นะครับ ปลายคันมันจะพลิ้วแล้วก็เหยื่อสร้าง action ให้เหยื่อนะครับ อ่า step แบบนี้นะครับ ผมว่าถ้าว่าสามารถทำได้นะครับ ก็ โอกาสได้ปลาก็สูงนะครับ อ่าต่อไปก็อันนี้สมมติน้ำน้ำประมาณสิบกว่าเมตรไม่ไม่เกินยี่สิบเมตรนะครับ ก็จะใช้ step แบบนี้ แต่หากว่า น้ำ ลึกเกินยี่สิบนะครับ การ jig ของ micro jig นะครับ ก็จะใช้การ ของผมนะส่วนตัวเลยนะใช้การหนีบแขนนะครับ แล้วก็โยก เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็จะทำใกล้เคียงกันนะครับ เว้นแต่ว่าคือ ต้องหนีบแขน เพื่อไม่ให้เหนื่อยมากนะครับ เพราะว่า พอไปน้ำสี่สิบอย่างเงี้ย เหยื่อเราก็ต้องอัพเหยื่อสูงขึ้น แรงที่มันปะทะกับน้ำนะครับ มันก็หนัก มากขึ้นนะครับ อ่าถึงน้ำแล้วครับ ก็คือการโยก แบบนี้นะครับ โยกช้าก็ได้โยกเร็วก็ได้นะครับ มาเหมือนกันนะครับ ก็คือขึ้นมากลางน้ำแล้วก็ทิ้งตกไปใหม่นะครับ ถึงหน้าดินก็ ใหญ่ก็เร็วๆแบบนี้นะ พยายามจำสีนะ เพราะว่า พี อี แต่ละ แต่ละนั่นนะที่เราใช้นะ ส่วนใหญ่มันจะเป็น เป็นสีนะ ก็คือจำแถบสีนะว่า เราทิ้งครั้งแรกอะมันลงไปถึงสีไหนประมาณไหนนะครับ ครั้งต่อไปมันก็จะลงประมาณเดิมนะครับ เพราะบางครั้งอะปลามันจะกัดช่วงที่ว่าเหยื่อตกนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้นะครับ นะ ก็สลับไปนะครับหลาย action เพื่อบางที อ่าบางกองปลามันไม่ชอบ speed นะ มันอาจจะชอบ slow หรือว่า อ่าเคาะผสมกันนะครับ ลองดูนะเพื่อนลองลองลองไป นั้นดูนะ เพราะว่าแต่ละหมายสัมผัสดูนะ ไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่ละหมาย แต่ส่วนใหญ่ก็ speed jig นะครับ ได้ผลดีสุดนะครับ ได้ผลดีสุดก็ speed jig นี่แหละครับ เพื่อนอาจจะเห็นว่าคันมันจะพลิ้วนะ เพราะว่ามันสร้าง action ได้ ให้เหยื่อมันพลิ้วด้วยนะครับ คันยิ่งนิ่มยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าหากว่าน้ำ ลึกๆก็ต้องเป็นคัน ถ้าให้เหมาะก็ประมาณสิบสามสิบหรือสิบสี่สิบนะครับ ผมว่ากำลังดีครับประมาณนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่น้ำลึกฝั่งที่ผมออกไปทางด้านเกาะยาวฝั่งนู้นนะครับ ก็ประมาณน้ำประมาณ สามสิบสี่สิบ นะครับ
ต้องตอกเบ็ดคันก็คืนดูอันดี
เอาแล้ว เอาแล้ว
ผมต้องตอกเบ็ดอันดี
โอ้โห โอ้ชอบเออ เอออย่าเรียบร้อยครับ อ่า การจิกตาม กองปะการังก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำคัญเลยคือทิ้งให้ถึงดินนะ แล้วก็จิกขึ้นมา เคาะเบาๆ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว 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 มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย ตัวนี้ตัวไซส์เล็กนิดนึงนะครับ โอ้แต่ แต่เป็นตัวครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ต่อไปการ casting jig casting jig ก็ส่วนใหญ่นะครับ ผมจะ cast ก็ต่อเมื่ออมีโขดหิน หรือว่าเห็นฝูงปลาลูกปลานะครับ ลูกปลากระตักลูกปลาขึ้นหน้าน้ำนะครับ หรือไม่ก็เห็นปลา ขึ้นมาไล่ลูกปลานะครับ นั่นนะผมถึงจะ cast นะครับ cast ก็ไม่ไม่ไม่ยากนะครับ ก็คือตีเหยื่อออกไปนะครับ ให้ผ่านฝูงปลาที่เราเห็นนะครับ หรือว่าเห็น ปลาที่ขึ้นนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ตกประมาณกลางน้ำนะครับ ให้ตกประมาณกลางน้ำ เสร็จแล้วก็เคาะมาเลยนะครับ สะบัดข้อมือมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปล่อยตก จังหวะนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับ มันแล้วแต่ ช่วงนะครับ ปลาบางทีมันก็ กัดกลางน้ำบ้าง บางทีก็กัด ช่วงหน้าน้ำบ้าง ไม่แน่นอนนะครับ แคส ก็สำคัญก็คือประมาณ บางสภาพหมายผมก็ทิ้งถึงหน้าดินนะครับ เหมือนกับที่สะพานแร่นะครับ ผมจะทิ้งถึงหน้าดิน แคสไปแล้วก็ให้ตกหน้าดินนะครับ เสร็จแล้วก็เคาะกลับมานะครับ กลางน้ำนะครับ แล้วก็ ปล่อยตกครับ ปล่อยตกก็ ประมาณ ไม่นานนะ ไม่ต้องได้ถึงหน้าดินนะครับ จังหวะดูจังหวะคร่าวๆแล้วก็เคาะใหม่ ส่วนใหญ่มันจะเข้าชาร์จจังหวะที่สองนี่แหละครับ บางทีเหมือนจังหวะแรกบางทีมันก็ไล่อยู่แล้ว แต่ว่ามันยังไล่ตามไม่ทันนะครับ พอเราตกจังหวะที่สองแล้วก็ปล่อยก็มันก็ไล่ไล่กัดนะครับ ปลาเข้าชาร์จจังหวะที่มีความสุขสุดเลยครับ ก็คือช่วงจังหวะที่ปลาเข้าชาร์จนะครับ เพราะว่า เข้าชาร์จปุ๊บมันก็วิ่งปี๊ดปิดหน้ารอก เสียงนี้ครับเสียงที่นักตกปลาหลายคนนะ หลงไหลกันมากนะครับ ยิ่งลอกยิ่งดังยิ่งดีนะ ความสุขบางทีก็ <laughs> ไม่ได้ว่าต้องได้ปลาตลอดนะครับ แค่ได้ออกมาได้โดน หลุดหรือว่าขาดก็อย่างน้อยก็ได้โดนก็มีความสุขนะครับ แค่ได้ออกมาก็มีความสุขแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานที่ว่าผมเคย ถ่ายถ่ายไว้นะครับ ไปครับ มีตัวอะไรกันครับ โดนแล้วครับ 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 โอ้โห ผมพายเรือออกด่วนเลยครับ ผมพายเรือออกด่วนนะครับ แล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ โดนแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ โอ้ยผมพายแล้วครับ ผมไปนอกแล้วครับ ไปนอกแล้ว โอ้สละไอ้สีเสียครับ โอ้ย ใส่สวยครับ โอ้โหวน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 โอ้โห กดครับ ท่านผู้ชมครับ ดูสภาพนะครับ อืม
โอ้ถึงแล้วครับ สีเสียดครับประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ โอ้โห ตัวฟรีแรกของปีครับ เรียบร้อยครับ สีเสียดครับโอ้ย ครับโดนแล้วครับโอ้ยโดนแล้วครับโอ้ย โดนแล้วครับโอ้ย โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโอ้ย สโลว์ให้ทำงานครับสโลว์ให้ทำงานครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มาเลยครับน่าจะเป็นสีเสียดนะครับ โอ้ครับอยู่ด้านหน้านะครับ โอ้ออกมาด้านนอกนะครับวันนี้โอ้โหโอ้ย โอ้โหตัวใหญ่มากครับ โอ้ตัวใหญ่ครับโอ้โห โอ้โหโดนนะครับ เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับ โอ้โหดูตัวครับ อย่างใหญ่ดูเหยื่อครับ โซเล็กนะครับขนาดเจ็ดกรัม เบ็ด ที เจ เอส ศูนย์สามนะครับ คมมากตัวนี้ดีนะขาดไปตัวนะครับขาดไปตานะครับเบ็ด ยังเหลืออีกตานะครับ นี่ครับขาดยังอยู่ในปากอยู่เลยครับ โอ้โหมันกัดคมเหมือนกันนะปากมันครับ กับสีเสียดไซส์นี้นะครับ เรียบร้อยครับจ่าเล็ก MF ครับทำงานอีกแล้ว